สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by ดรโก้ ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ แล้วก็ช่วงเวลาดีๆอย่างไงนะครับ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ทางช่องมายา Channel ครับ PSI หมายเลข 44 นะครับ เจอโก้ก็ต้องเจอแขกรับเชิญที่เลอค่า ให้สมกับสโลแกนของเรา ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ ไม่ต้องมาดูครับ แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดู เพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณดูปุ๊บเนี่ยคุณจะตกใจเลย คือดูแล้วชะงักนิดนึง แล้วก็จะต้องบอกเราจะไม่ค่อยเห็นในช่วงยามเช้าอย่างนี้นะครับ ยามกลางวัน แต่วันนี้แต่งตัวได้จัดจ้านมาก แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยประสบการณ์การอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมากกว่า 4 ทศวรรษ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลเป็นนักปั้น เป็นตัวแม่ ตัวยาย เอาไม่ใช่นะฮะ แต่ที่แน่ๆเลย กระแสของเธอเนี่ยมีไม่หยุดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ ตบตีคนนี้ฉีกสัญญากับคนนั้น หรือว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดเลยนะครับ มีการระดมทุน เอ๊ะ ไปช่วยใคร และเป็นการสร้างภาพหรือเปล่า เอาหน้าหรือเปล่า มีอะไรแบบว่าวัดครึ่งกรรมการครึ่งหรือเปล่า วันนี้นะครับมาเปิดอกเปิดใจและไปล้วงลึกตัวตนที่แท้จริงของนักปั้นมือทองที่มีชื่อว่าอุ๊บวิริยะครับ
อุ๊บวิริยะ หรือวิริยะพงษ์อาจหาญ กับฉายาที่ทุกคนรู้จักกันว่า นักปั้นมือทอง แมวมองตาเพชร คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี ในฐานะนักปั้นมือทองระดับโปร เปิดใจถึงกระแสสังคมจากการระดมทุนบริจาคช่วยแม่ จากครั่ง 18 วันเป็นเงิน 2.6 ล้านบาทนั้น เรื่องราวเป็นอย่างไร จากนักปั้นมือทองที่โด่งดัง สู่อีกมุมที่ใครๆหลายคนไม่รู้จัก ช่วยเหลือเลี้ยงสัตว์จรจัดมานานกว่า 20 ปี ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาล เปิดใจทุกเรื่องราวความจริงกับนักปั้นมือทอง อุ๊บวิริยะ พงษ์อาจหาญในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณอุ๊บวิริยะแล้วครับ สวัสดีครับพี่อุ๊บ
สวัสดีค่ะ สวยๆ ยั่วยั่วยืนหนึ่งตัวแม่
โอ้ย
จัดจ้านย่านบางกะปิที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้นมือทองอุ๊บวิริยะเจ้าค่ะ
เราก็ต้องขอลารายการแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ย
<laughs> เป็นสโลแกนของดิฉันมิสแกรนด์บางกะปิ
มาเจอกันอีกแล้วต้องบอกว่าพี่อุ๊บเป็นแขกรับเชิญเราบ่อยนะเพราะพี่อุ๊บก่อนเรื่องเยอะเอ้ยไม่ใช่ก่อนเรื่องมีประเด็นเยอะ
ครั้งที่เท่าไหร่ ก็ ไม่ใช่ มีประเด็นมีที่มาที่ไปมี story ร่วมด้วยช่วยกัน
แต่พี่อุ๊บวันแรกที่โก้รู้จักไม่เหมือนกับวันนี้เลยนะ
สวยขึ้น
พี่อุ๊บประมาณ30 ปีที่แล้วเนี่ย
ดูดี ทำไมอ่ะ
ยังแบบว่าแต่งแบบบอยๆยังแบบเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายเป็นแบบว่า
<laughs> โอ้ยฉัน born to be
เป็นแบบหนุ่มแบบช่าง
อย่ามาวุ่นวายกับการแต่งตัวเลยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของฉัน
เป็นหนุ่มช่างกล
มันเป็น signature มันเป็น character มันเป็นอัตลักษณ์ของฉันในการแต่งตัวฉันเป็นทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงเป็นหนักหัวใครบ้างการแต่งตัวเป็นความสุขทางใจจ้าน้องขา
อ่ะเราก็ลารายการแต่เพียงเท่านี้
คือ
แต่ก่อนพี่เป็นหนุ่มช่างกล
เรื่อง ก็แหม
ยังบอกว่าแหมเล่นมือปื
ก็เรียนตามผู้ชายผู้ชายมันหลอกก็ไปเรียนตามมัน
นผ่าหน้าไม้ไปเฮลไปจีบผู้หญิง
เรียนช่างกล3โรงเรียนช่างกลบูรณพลช่างกลกรุงธนช่างกลพระราม6เรียนช่างยนต์คตีกันทั้งทะลุเลยแล้วก็ไปเที่ยว50 บาทโดยแถวสะพานควายปาน
ว้าย แล้วทำไมอยู่ๆมาเป็นอย่างนี้พี่ล้มหรือเปล่า
จริงๆนะมันก็มีมัน
เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆแบบว่าอุ๊บวิริยะเนี่ยทุกคนงงมากว่านับวันนับวันเนี่ยอีกนิดเดียวอุ๊บวิริยะจะขึ้นเป็นนางโชว์แล้วนะ
60แล้วอยากทำอะไรก็ทำก่อนที่มันจะลงเพราะว่ามันเป็นความสุขทางใจและเราก็
อ๋อ
born to be free style แต่ไม่ free sex นะครับเพราะว่า รุ่นนี้แล้วจะมาแอ๊บแบ๊วหมกเม็ดมันก็กระไรอยู่ก็เปิดไปเลยเปิด ทุกทางทุกสิ่งทุกอย่าง
คือต้องบอกว่าพี่อุ๊บเนี่ยบอกว่าอายุ 60ปีนี้60 แซยิด
ชัดเจน เพิ่ง ไม่โก้ก็ไปงานพี่ไม่กี่วันนี้เอง
ทำไมพี่ไม่เข้าวัดเข้าวาล่ะ
เข้าแล้วก็จะรู้เหรอฉันก็เข้าประจำอ่ะก็ไปทำบุญกับหมากับแมวกับคนทำหมดจริงๆการทำบุญอ่ะทำไมก็ต้องสารแหน่ทำไมต้องมาสอดเผือกเรื่องของชาวบ้านมันเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนกันและความจริงเราก็ไม่ต้องโปรโมตตัวเองเป็นมันเป็น
อ๋อ อ๋อทำบุญ ก็พี่อุ๊บเวลาทำบุญทีไรพี่อุ๊บก็ชอบโพสต์อ่ะชอบแบบว่าวันนี้นะปล่อยปลากี่ตัว
ไม่อ่ะ มันเป็นการอะไรนำบุญมาฝาก
เออ
เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรพันธมิตรก็เขาก็สาธุสาธุก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งซึ่งบางคนก็ไม่ได้เคยทำทำบ้างหรือเปล่าตื่นเช้าทำบ้างหรือเปล่าคุณนาย
ทำน้องนั้นนึกถึงหน้าพี่อุ๊บตลอดเลยทุกครั้ง
<laughs> ฉันไม่ใช่พระไม่ใช่ชีนะ
<laughs> พี่อุ๊บคืออย่างนี้พี่อุ๊บอยู่ในวงการมานี่ประมาณกี่ปีแล้ว
30 ปีตั้งแต่ก่อนโก้คุณธีรศักดิ์เข้าวงการบันเทิง
30 กว่าปีแต่ต้องบอกพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่มีกระแสนะตลอดมีเรื่องมีราวทุกปีเมลตีกับคนนู้นมีเรื่องกับคนนี้เดี๋ยวก็ทะเลาะกับเด็กในสังกัดเดี๋ยวก็โอ๊ยทำไมถึงเป็นคนที่ไม่คิดว่าปัญหามันเกิดที่เขาหรือเกิดที่เรา
30 ปีก็ยังอยู่ต่อไป จริงๆจริง ไม่ใช่นะบางทีอ่ะจริงๆถามบางคนถามว่าโหนกระแสเหรออยากดังเหรอ ไม่อยากดังความดังมันไม่จีรังแต่ความดีมันทนทานหนูจ๋าเพราะว่ามันก็ดังอยู่แล้วชื่อเสียงก็มีอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะเป็นจังหวะเป็นอะไรอะที่เขาลิขิตมาเฮ้ยมันจะต้องมีส่วนร่วมไปกับเขา
อืม
มันทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยเราอายุ60แล้วแต่เราก็มีความเคลื่อนไหวมีประเด็นเป็น Talk of the Town ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ
อืม
PR การตลาดตัวเองเพราะตัวเองก็ยังมีโรงเรียนสถาบันสอนเดินแบบเราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างใครเราก็ PR ตัวเองซึ่งสำคัญในยุคนี้จะทำอะไรอย่างของหนูหน้าเด้งหนูก็ต้องโปรโมตตัวเองเจ๊จิ๋วก็ดังจะตายใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องการตลาดซึ่งเราทำด้วยตัวเราเองตรงนี้แต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีอะไรนะมีความเป็นจริงไม่ใช่ไปสร้างกระแส
คือ
หลอกลวงประชาชนไปวันๆไม่ได้
คือไม่ต้องปั้นคนอื่นและปั้นตัวเองแทน
ก็ยังปั้นด้วย
มาทำธุรกิจเปิดโรงเรียนสอนการแสดง
<laughs> ก็ปั้นนะเพราะว่าอย่างน้อยเราเป็นเจ้าของกิจการเราจะต้องมีชื่อเสียงคือให้มันคือชื่อเสียงมันมีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องรักษาระดับให้มันมีอะไรอ่ะให้คนรู้จักตลอดเพราะจริงๆอ่ะสถาบันพี่อ่ะสอนดีนะเพราะพี่เป็นคนแรกที่สอนคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
อ่ะพี่ปั้นใครมาบ้างอ่ะเล่ามาก่อนเดี๋ยวจะค่อยถาม
อ้ำพัชราภาชัยเชื้อเออิสริยา
อืม อืม
โอภักจีราเข็มลูกจีราเวเทตาเนียมลิฟสุโพธทีนชลาวุฒิฟิลกิติศักดิ์
อืม
ก็มีคุณนางงามเฟิร์นวรัญญาไทยซูเปอร์โมเดลความฟ้ารุ่งมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สบิ๊กเจนจิรามิสไทยแลนด์เวิลด์ล่าสุดก็จะมีเพชรกิจนิวริสันช่อง3นะฮะก็ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวล เห็นพี่อุ๊บบอกว่าวันเกิดครบรอบ60 ปี
<laughs>
ไม่มีดาราที่พี่อุ๊บเอ่ยชื่อสักคนไปงานวันเกิดพี่อุ๊บเลยเกิดอะไรขึ้น
เอ อ ก็ไม่เข้าใจนะถึงเขาว่าจริงๆตรงนี้มันอะไรล่ะพี่ก็ไม่ได้เชิญนะใครอยากจะมาก็มาใครอยากจะไม่มาก็ไม่มาเพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้มันอยู่ที่ใจเราไม่ไปสามารถบังคับเขาได้อย่างการทำบุญเช่นกันนะคุณจะบังคับเราคุณต้องไปทำวัดนี้คุณต้องห้ามใส่
อืม อืม
ทำบุญกับพระรูปนี้
แต่มันเป็นเด็กที่เราสร้างมาไงที่พี่อุ๊บเวลาแบบเวลาออกสื่อพี่อุ๊บจะบอกว่าพี่อุ๊บปั้นคนนี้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 แต่มันเป็นเรื่องจริงไหมคือเรื่องจริง
ก็ใช่เลย เรื่องจริงเรื่องจริง
แต่วันเกิดพี่อุ๊บเนี่ยทำไมไม่มีใครมาเลยแม้แต่คนเดียว
พี่ว่า ก็ใช่เลยเหมือนกันก็มีโก้มา <laughs> ก็อาจจะเป็น
ไม่ ยกเว้นอันนี้คือเด็กที่พี่สร้างอ่ะ
คือก็สมัยก่อนก็จะมากันหมดนะสมัยก่อนก็จะไปจัดมีสปอนเซอร์ในผับในเทคนะเขาจะมาตอนหลังอาจจะด้วยอายุขัยด้วยวัยที่มีครอบครัวหรืออาจจะเรื่องที่เราบางทีไม่ได้สื่อสารเพราะว่าแล้วก็เป็นคนแบบว่าชอบส่วนตัวเพราะทุกวันที่จัดวันเกิดก็จะมี นักเรียนโรงเรียนเด็กนักเรียนมาเป็นร้อยคนเราก็ดีใจแล้วมีเพื่อนเก่าแก่มานานอย่างคุณโก้ธีรศักดิ์มาแล้วก็เพื่อนในวัยเดียวกันก็มากัน
อืม อืม
4-5 คนเราก็มีความสุขแล้ว
น้อยใจไหม
ไม่ได้น้อยนะเพราะเราคิดว่าคือมันเป็นเรื่องปกติอะแต่ก็พี่ชอบคำนี้นะที่เขาบอกว่า อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างอย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี
อืมอย่าร้องไห้นะคะพี่อุ๊บ
ชอบ ไม่ร้องคือจึงมันก็เลยเป็นเรื่องปกติถึงบอกว่าใครจะมาก็มาใครจะไม่มาก็ใส่ซองมาแล้วกัน
อุ๊ย
<laughs> ก็มีคนทำบุญ
แต่เห็นบอกว่าหนึ่งในนั้นมีใส่ซองมาด้วย
มีเออิสริยามีทีนสลาวุธมีเวฟสาลินคน
ใส่ซอง ใส่ซองเท่าไหร่
ละหมื่นละหมื่นก็โอเคแล้วเพราะว่า
โอ้
10,000ปีหนึ่งเราก็เอามาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวซึ่ง เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเดือนละ 25,000 ถ้าเจ็บป่วยก็ตก 30,000 30,000 กว่าถ้ามีเคสพิเศษที่คนมาขอความช่วยเหลือก็เยอะบางที 40,000 แต่ก็โชคดีเราก็จะมีรายได้จากการที่เปิดโรงเรียนอุโมเดลไทยแลนด์ที่น้อมจิตชั้น3บางกะปิแล้วก็โชคดีถูกหวยรวยโพถูกลอตเตอรี่บ่อยค่ะ
ไม่แต่ทำไมพี่อุ๊บเนาะแบบว่าชีวิตถึงแบบว่ารักสัตว์แบบรักมากถึงขนาดเราแบบไปบ้านพี่อุ๊บพี่อุ๊บนอนกับแมว
ไม่รู้นะ
ขนาดนี้เลยเหรอนอนกับแมวกี่ตัว
นอนกับแมว ในห้อง25ตัวนอกห้อง 15 ตัว
นอนได้ยังไงอ่ะแล้ว
มันก็มีความสุขอะอ้าวแล้วทำไมนอนกับผู้ชายนอนได้
ไม่แล้วเราไม่กลัวหรอว่ามันจะมากัดเราจะมาแบบเวลาเรานอนอยู่แล้วมันก็มาเลียเลียเลียหน้าเรา
ไม่กลัว ไม่มัน นี่ฝึกนอนบ้างคือบางคนคิดอย่างนี้อคติไปหรือเปล่าวันว่างก็นอนกับหมากับแมวบ้างเพราะว่ามันเป็นความทาสหมาทาสแมวมันมีความ ความรักส่วนตัว
เออ
แล้วทำไมนอนกับผู้ชายได้
ไม่
อะ
คนละเรื่องแต่หมายถึงว่าพี่อุ๊บนอนกับแมวถ้าเกิดคนนอนกับแมวสักตัวสองตัวโอืเคพี่อุ๊บเนี่ยนอนกับแม้วลุมนอน
เหรอ ค อ โอ ยไปดู นี่ฉันขยับไม่ได้เลยบนอก2ตัว
เออ
วางขา2ตัววางจักรแล้2ตัวขยับไม่ได้เกรงใจกลัวเขาจะหลับก็นอนเกรงบางทีปวดท้องเยี่ยวก็รอเช้าเลยรอถึงเช้าที่3 4ลุกไม่ได้ก็นอนเกรงเกรงใจเขาอีกเลี้ยงเขาแล้วรักเขาเหมือนลูกเพราะเราก็อยู่คนเดียวคือคนที่เป็นแบบพี่มันมีนะในสังคมในประเทศไทยคนที่เป็นทาสหมาทาสแมวเขาจะรักหมารักแมวมากและสามารถที่จะจับขี้หมาขี้แมวหอมจูบกอดแมวได้จูบหมาจูบแมวได้ไหมถามหน่อย
เออ ได้แต่ต้องจูบทีละตัวแต่ล่าสุดพี่อุ๊บไปทำบุญที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
ที่
แล้วเข้าไปในกรงหมาแล้วหมาแบบเป็นร้อยร้อย
บ้าน พักหมาสี่ขาของป้าจุที่อลัมลูกกาคลอง10ก็จะไปเป็นครั้งที่3ก็นำเงินไปมอบไม่กลัวครับเพราะว่าเรามีเซนส์เรามีสัญชาตมีสัญชาตญาณว่าเรารักจริงแล้วบางตัวจำได้
พี่อุ๊บไม่กลัวแบบเขาจะแบบทำร้ายเรา อ๋อ พี่คุยกับหมารู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
พี่
อะไรเงี้ยคือสามารถสื่อสารอาจจะเป็นเสียงเป็นกลิ่นเพราะว่าเราแล้วไปเป็นครั้งที่3บางตัวจำได้อย่าง
อ๋อ เออ
เขาจำได้แล้ว ด้วยอานิสงส์มันพอเราไปปุ๊บเมื่อปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไปทำบุญตั้งใจเอาเงินส่วนตัวและอาหารไปให้พอหลังจากพี่ไปฮะก็มีดาราจิตอาสาไปอย่างคุณคริสติน่าไปบริจาค 20,000 เจมส์จิไปมีอาร์ตพศุตม์ไปมีตั๊กบงกชไปพี่ก็รู้สึกว่าโอเคแต่ทุกคนที่ไปก็ไม่ได้เข้าไปในกรงหมาเป็นพันตัวนะของพี่ไปปุ๊บข่าวไปลงคนยอดติดตามล้านกว่าวิว
โอ
คนก้ดไลค์เกือบ 80,000 คนคอมเมนต์ 6,000 คนแชร์อีกเกือบหมื่น
แต่เห็นอย่างนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างอุ๊บวิริยะเนี่ย
ครับ หน้าอย่างนี้จะรักหมารักแมว
คนไม่คนอย่างอุ๊บวิริยะเนี่ยเวลาลงอะไรแล้วเนี่ย
กระแสตอนนี้
คนไม่ด่านะ
ครับคนชื่นชมเพราะว่าไม่ก็
ซึ่งงงว่าเอ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วแบบ
เราทำจริงเราทำมานานและมันสามารถที่จะตรวจสอบมันโปร่งใสไม่ใช่
เออ เออ
สร้างภาพ
ไม่ได้โอนเงินเข้าตัวเอง
โอนเข้าทำไมอะไรนี่ก็
อ๋อคือโอนเงิน
คือ
เข้า
เอาเงินนำเงินใส่ซองไปให้เขาเลยแต่พี่ก็จะดูความเหมาะสมสมมติได้100,000เราก็จะดูเป็นเคสเพราะว่าคน
สาธารณะนั่นเลย
inbox ขอความช่วยเหลือค่อนข้างเยอะอย่าง10ที่เราก็จะดูว่ามันโอเคไหมมันจริงไหมลำบากจริงไหมก็จะดูที่มาที่ไปแล้วก็เช็คเพราะสามารถที่มันตรวจสอบได้แล้วก็จะมาแบ่งคือไม่ได้100,000ให้ปะทีเดียวเพราะว่าแต่ละที่มันก็เขาก็ต้องการอยู่แล้วทั้งอาหารทั้งเงินเพราะว่าแต่ก็ดีฮะที่มีหลายๆหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเพราะว่าพี่ก็เลยภาพมันก็จะเป็นดูแลหมาแมวอย่างคุณบินก็อาจจะเป็นพวก
ช่วยคน
คนเฒ่าคนแก่คุณบุ๋มปนัดดาก็พวกที่ถูกข่มขืนอะไรประมาณนั้น
เออแต่ของพี่อุ๊บนี่จะชอบเรื่องสัตว์
<laughs> มันก็จะแบ่งกัน ชอบเรื่องหมาเรื่องแมวเพราะว่ามันรู้สึกว่า
เออแล้วช่วยอย่างอื่นมาไหมนอกจากหมาแมวเป็นช้างม้าวัวควายอะไรชอบไหม
เขาเพิ่ง ไม่ไหวมันใหญ่ไปก็ตอนนี้มาช่วยคนแล้วฮะล่าสุดเนี่ยเคสที่ดังที่สุดในประเทศไทยเป็นครั้งแรกที่ช่วยคนแล้วรู้สึกว่า
อ๋อ
มันตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้สำเร็จและมันตอนนี้มันเกือบ 100% แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากว่า มันอาจจะสวนกระแสมันอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแต่พี่คิดว่าตัวเองทำถูกต้องการทำบุญมันอยู่ที่ใจความศรัทธามันอยู่ที่ใจเราทำมันเป็นจิตมันใจของเรามันบังคับกันไม่ได้เรื่องการทำบุญ
อืม
นะครับ
ก็อย่างที่เห็นเนาะถ้าเกิดคนแบบว่าไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่ต้นก็จะไม่รู้ว่าอ๋อที่มาของอุ๊บวิริยะเนี่ยนอกจากเป็นนักปั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โลก
จริงๆคน ใช่คือภาพลักษณ์พี่คนจะแอนตี้จะยี้ว่าอีนี่อีแก่อีกระเทยหัวอีโรซ่าทำตัวหวือหวาวีนเหวี่ยงเปรี้ยวทำตัวแบบไร้คุณค่าเป็นคนแก่เป็นหัวกะโหลกกะลาปลากระป๋องแต่มุมดีๆของเราก็มีซึ่งถ้าคนที่ติดตามก็เขาก็จะรู้และคนติดตามมานานแล้วที่สำคัญพี่
อืม อืม
happy มากมีความสุขมากเวลามีคนมาด่าพี่ก็จะมีคนมาปกป้องพี่เขาก็ชี้แจงเขาก็จะด่าเลยว่าเนี่ยตัวจริงเสียงจริงคนแถวย่านบางกะปิเขารู้เขาเห็นมานานว่าอยู่30ปีก็จะเป็นจิตอาสาช่วยน้องหมาน้องแมวมาตลอดหมดเงินช่วยน้องหมาน้องแมว30ปี10ล้านบาท
อืม
ใครจะบ้ากล้าทำพี่ไม่มีรถทุกวันนี้นะฮะนั่งรถเมล์ก็นั่งเรือ
เออแต่เห็นเหมือนกันว่าพี่อุ๊บชอบแบบโพสต์ว่าวันเนี้ยกินข้าว30กว่าบาทกินอันนี้กับผักอันนี้แล้วก็วันเนี้ยขึ้นรถเมล์สายนี้คือทั้งๆที่ตัวเองถามว่ามีเงินไหมก็เป็นคนก็มีเงินแหละ
จริง <laughs> ค่ะฮะมันเป็นความสุข ก็รู้สึกว่าเราทำบางทีไปโคราชไปได้ได้เงินค่าตัว
เออ
5,000 เรานั่งถ้าเหมารถไปก็ 3,000 แล้วเหลือ 2,000 นี่เรานั่งรถทัวร์ไปประมาณไปกลับ500เหลือตั้ง 4,500 เห็นไหมบางทีนะมานี่ฉันจะนั่งรถตู้มาเลยมาลงไอ้ตรงอ่อนนุชและตลาดศรีเอี่ยมแล้วต่อวินมา100กว่าบาทเห็นไหมเรารู้จักการใช้เงินเรายิ่งต่อยอดเพราะว่าคิดว่าคือเป็นคนที่แบบชอบทำตัวสบายๆและติดดินไม่ใช่แบบเป็นไฮโซจะต้องกินหรู
เออ อืม โอ้โอไม่ต้องผายมือมา แล้วมีแต่เขาบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนะพี่อุ๊บเนี่ยบ้าหรือเปล่าติงต้องหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าไม่เต็มหรือเปล่าแต่วันนี้ถ้าเกิดดูรายการไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าตัวตนของคุณอุ๊บวิริยะเนี่ยเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าดีกว่าเราอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องกรณีเนาะที่แบบไปช่วยคุณแม่ของจ่าที่แบบว่าเป็น
จากครั่ง
เหตุเกิดที่แบบว่า
ยิงกาที่โคราช
คนก็แบบว่าค่อนข้างจะดราม่ากันเยอะแล้วก็พี่อุ๊บเนี่ยก็
50-50ครับใช่ครับ นะครับ
หาเงินให้เขาเป็นล้านบางคนก็บอกว่าสร้างภาพหรือไปมีการแบ่ง50วัดครึ่งกรรมการครึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะซักให้ละเอียดเลยกับคุณอุ๊บวิริยะในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้
<laughs>
ธีรศักดิ์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ ธีรศักดิ์ครับและตอนนี้ก็ยังพูดคุยนะครับกับนักปั้นมือทองนั่นก็คือคุณอุ๊บวิริยะครับพี่อุ๊บจากเบรกตะกี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะก็คือแบบว่าเราก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าเงาะซ่อนรูปเป็นอย่างไรเนาะแบบว่าข้างนอกอาจจะแบบว่าดูแบบว่าแต่งตัวดูแปลกๆแต่ข้างในเนี่ยก็แบบเหมือน
ครับ ครับ สวยงาม
เป็นพระที่อยู่ข้างใน
งดงาม
ไม่ได้เห็นแต่รับลักษณ์ข้างนอก
<laughs> จ้ะ
จากล่าสุดเห็นบอกว่าไปทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีลงมีรูปมาโพสต์บอกว่าเราไปทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย คนมันก็ไม่วายกับพี่อุ๊บว่า
คืออาจต้องเล่านะฮะเพราะเคสนี้เป็นเคสที่ดังมากแล้วก็เป็น
ทำไมทำบุญเงียบๆไม่ได้เหรอ
Talk of the Town มากจริงๆนะฮะ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คนสูญเสียกันเยอะนะฮะ สิ่งแรกก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะฮะซึ่งเรื่องนี้ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่นะฮะพอจากการเสพข่าวเราก็มานั่งคิดดู ผู้สูญเสียทุกคนได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลจากเอกชนคนละ 2-3 ล้านบาทแต่คุณแม่ผู้ก่อเหตุไม่มีการเยียวยาไม่มีใครสนใจก็เลยคิด เราแรงอธิษฐานคือเป็นคนที่เซนส์มีเซนส์และมีถ้าอธิษฐานอะไรก็จะสำลิดผลก็บอกว่าถ้าบุญลูกมีลูกขอได้ช่วยคุณแม่คนนี้ด้วยความสงสารเราต้องแยกแยะนะแม่กับลูกคนละคนกัน
ปกติไม่เคยช่วยคน
แม่ส่วนแม่ ไม่เคยช่วยเป็นเคสแรกอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างเราช่วย
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องดราม่ามันจะต้องมีเสียงแอนตี้ต่อต้านเห็นด้วยมันจะต้องมีแบบ 50-50 มันจะต้องเอ๊ะทำไมต้องไปช่วยลูกผู้ก่อการร้ายไปอะไรประมาณนี้แต่ไม่สนใจเราตัดสินคนจากต้นเหตุอย่าตัดสินจากปลายเหตุที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไรทุกคนก็ทราบดีแล้วเราไม่พูดเราพูดถึงแม่เขาแม่เขา60กว่าแม่ทุกคนรักลูกแม่คนไหนจะอยากจะเลี้ยงลูกเป็นโจรแยกแยะหน่อยคนที่มาแอนตี้มึงใช้ส่วนไหนของสมองคิดว่าคุณไม่ช่วยแล้วคุณอย่าต่อต้านอย่าแอนตี้นะฮะตรงนี้ทุกคนการทำบุญมันอยู่ที่ใจบังคับกันไม่ได้พี่ก็เลย ไปคุยกับทางผู้นำชุมชนทางจังหวัดเขาก็ได้เบอร์แม่มาจริงๆได้เบอร์แม่มาหลายวันแล้วไอ้เบอร์บัญชีแต่ยังไม่โพสต์ก็ต้องศึกษาก่อนว่าแม่อยู่ที่ไหนยังไง
อืม โพสต์เพราะอะไร
ที่โพสต์เพราะว่า
ถูกอะไร
อย่างก่อนเดี๋ยวก็เรื่องก่อน <laughs> คือที่ได้เบอร์บัญชีมาจะโพสต์เพื่อให้แม่มี ให้คนอย่าเรียกว่าบริจาคเรียกว่าการทำบุญเพราะว่าคนไทยถือว่าเวลามีการสูญเสียมีการตายเกิดขึ้นทุกคนจะทำบุญช่วยกัน
อ่า อืม อืม
เป็นการทำบุญซึ่ง จากการที่เราโพสต์เหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีคนบอกว่าอยากจะร่วมทำบุญกับแม่ติดต่อแม่ได้ไหมยังไงทำไมแม่ไม่ได้รับการเยียวยานะฮะตรงนี้มันเป็นดราม่าก็เลยตั้งจิตอธิษฐานได้เบอร์แม่มาเสร็จก็ยังไม่โพสต์รอจังหวะ แล้วปรากฏว่า
แล้วเอาเบอร์แม่เขาไปทำอะไร
เดี๋ยวก่อนก็ ก่อนวันที่ลอตเตอรี่ออกอธิษฐานว่าขอให้ลูกโชคดีโป๊ะเลยก็เป็นแสนๆเพราะว่าเบอร์แม่94ออกข้างล่างเบอร์ลูก030ข้างบนก็0330ซึ่งมันตรงกับวันเกิดตัวเองวันที่3และ03เป็นคนที่มี sixth sense มากเป็นคนที่จะคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะเรื่องหวยตัวเลขได้แม่นมากนะฮะก็จะถูกมาตั้งแต่งวดที่แล้ว6006อายุตัวเอง
แต่จริงๆนะตั้งแต่รู้จักพี่อุ๊บมาพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่ถูกหวยบ่อยมาก
คือเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่ เราทำความดีแล้วมาเราก็มันสำลิดผลไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะเห็นผลชาติหน้าเพราะว่าเรานำเงินมาเลี้ยงเขาจริงๆก็เขาก็เลยประทานรางวัลให้เราพอ
เออ
ถูกโป๊ะก็เลยตอนนี้จังหวะที่ดีที่ทางผู้นำชุมชนทางนู้นก็โพสต์เบอร์บัญชีแม่ก็เลยโพสต์ไปเท่านั้นแหละโอ้โห คนระดมคนแล้วโชคดีตอนแรกก็มีคนต่อต้านเหมือนกันบอกเขาคิดว่าเอาบัญชีอุ๊บวิริยะโพสต์บอกโอ๊ยไม่ได้ฉันมีสมองฉันมีความคิดฉันไม่ใช่พวกไก่กากะโหลกกะลาปลากระป๋องจะเบอร์ฉันไปได้ไงคนก็รุมประนามด่าตายห่าก็เป็นบัญชีแม่ตรวจสอบแล้วเป็นบัญชีแม่จึงเป็นบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพโพสต์ไปคณะโอ้โหยอดทะลักทลายตอนนี้ก็
อืม
เริ่มแบบคนก็โอเคคนก็ชื่นชมก็จะมีที่ด่ามั่งแต่ส่วนน้อยคนชมประมาณ 98% คนด่า 2% พอด่ากลับพอด่ามาก็จะมีคนที่ชื่นชมพี่เป็นแฟนคลับพี่เขาก็ด่ากลับเขาบอกคุณ ไม่คุณอะไรนะคุณมือไม่พายแล้วอย่าลาน้ำอย่าแกว่ง หาเสี้ยนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคว่าคนปกป้องเราและคนก็ชื่นชมว่าเหมือนเราเป็นสะพานบุญให้เขามันก็มีความสุขนะฮะคุณโก้ขาเพราะว่าแม่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อเขาก็เศร้าโศกมากและตอนนี้ลูกเขาก็สูญเสียไปแล้วต้องแยกแยะเลยพี่ก็เหมือนแบบก็หลัง ไปดูอะไรหมอดูเชื่อเรื่องนี้อีกเขาบอกว่าชาติที่แล้วพัวพันกันอะไรประมาณนี้ว่าพี่ไปเคยสัญญาเขาจะช่วยเขาแต่ช่วยไม่เต็มที่ชาตินี้ก็ต้องมาช่วยมาอะไรประมาณนี้ก็ยินดีที่จะช่วยครับเพราะว่าถือว่าแม่เฒ่าก็เป็น ญาติเราคนหนึ่งก็จะดูแลท่านต่อไปแล้วก็จะ ทำความดีก็ตอนนี้มีอีกหลายเคสก็ยังปรึกษาบุ๋มกับบินว่าเอ้ยพี่จะไหวไหมเพราะว่าทำตรงนี้บางทีเรามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่านี่ก็
คือตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาด้วย
ติดต่อเป็นร้อยร้อยคนเลยแต่เรา
บอกว่ามาขอความช่วยเหลือ
ฮะเยอะแยะเลยแต่ดูแล้ว ตรวจสอบดูแล้วก็ยังมีพ่อมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้ามีอะไรกันซึ่งอย่างคุณแม่แกไม่มีใครแล้วมันเป็นเคสที่ดราม่าเป็นเคสที่น่าสงสารจริงๆพูดตรงๆว่าทุกคนรักแม่แต่ทุกคนสงสารจ่าก็อยากจะช่วยแล้วตอนนี้ทางคุณแม่
อืม อืม จริงป่ะว่าบอกว่าอุ๊บวิริยะเลือกเฉพาะช่วยคนที่มีประเด็นกระแสคนดังถ้าคนทั่วไปก็ไม่ได้ช่วย
ก็ ไม่ฮะมันก็จะดูอาจจะเป็นจังหวะอาจจะเป็นเหมือนเขาลิขิตมานะฮะมันก็เลยต้องช่วยนะถึงบอกที่ว่าการทำบุญบางทีเราเลือกไม่ได้มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่
อือหือ
ความตั้งใจของเราที่อยากจะทำมันอาจจะสวนกระแสบางคนอาจจะแอนตี้ซึ่งอย่างว่าเนี่ยมันต้องมีขาวมีดำมีรักมีเกียรติแต่พี่ก็ไม่สนใจเพราะว่าพี่ก้าวมาถึงขั้นขนาดนี้พี่ยอมเอาชื่อเสียงของพี่มาการันตีแล้ว ก็มีหลายๆคนอยากทำอยากเหมือนพี่อยากเป็นสะพานบุญแต่เขาทำไม่ได้โดยที่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงเราอาศัยชื่อเสียงของเราไปในทางที่ดีโดยการโพสต์ตูมแล้วตอนนี้ยอดถล่มทลายนะถึงแม่ไปใช้หนี้เสร็จ
อืม
เงินที่เหลือแม่ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไปได้และคุณแม่ชอบทำบุญนะฮะก็ให้ท่านทำบุญไปนะฮะตรงนี้ก็ถือว่า
อืม แล้วตัวตนที่แท้จริงของอุ๊บวิริยะจริงๆแล้วเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนที่จริงๆก็อาจจะติดดินสันโดษส่วนตัวแต่ชอบทำบุญกับหมากับแมวนี่ที่สุดเลยแล้วก็เคสคนตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องปรึกษาว่าเราจะไปในทางที่ดีเพราะว่าทำแบบนี้พี่ว่าก็ดีนะถือว่าเป็นการทำบุญเป็นการช่วยเหลือเป็นสะพานบุญอีกก็เดี๋ยวจะดูปรึกษากับบางที มันก็ต้องมีเหมือนอะไรมีสปอนเซอร์มีคนมาเพราะว่าหลายเป็นร้อยร้อยเคสบางทีพี่คงไม่มีปัญญาที่จะไปทำทุกเคสอยากจะทำให้ทุกๆเคสเหมือนกันนะอยากเป็นแบบบินอยากเป็นอย่างบุ๋มประมาณนี้ก็
ทำประโยชน์ให้กับ
สังคมส่วนรวมทั้งในวงการและนอกวงการก็อานิสงส์แต่เขาว่านะ
สังคม
ด้วยอานิสงส์ จึงสำลิดผลเขาบอกว่าพี่จะถูกหวยใหญ่รางวัลใหญ่มีคนพูดหลายคนพี่ก็ไม่ค่อยที่แต่ทุกวันนี้
ดังนั้นงานในวงการพี่อุ๊บจะประกาศว่าไม่รับแล้วจะรับแต่เล่นหวย
รับ ทุกวันนี้พี่อิ่มเหมือนอิ่มทิพย์พี่มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจมากพี่ทำอะไรรู้สึกว่าพี่มีความสุขพี่มีความรู้สึกว่าอะไรล่ะอภัยคือไปรายการไหนพี่อยากจะพูดรายการนะเมตตาอภัยหัวใจปล่อยวางนะฮะ
อ่า อืม
โกรธคือกรรมเกลียดคือเวรทุกข์คือเจ็บปงคือจบสงบคือดีการให้ที่ดีที่สุดคือการให้อภัยซึ่งกันและกันและสังคมเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
ไม่อยากเชื่อเลยอะว่าจะเป็นวลีจากปากพี่อุ๊บทำไมพี่อุ๊บดูธรรมะธรรมโม
<laughs> ไม่ส่วนที่ดีฉันก็มีโก้ใช่ไหมส่วนที่ดีคือมันเป็นเหมือนเรียน
แต่พี่ไม่ได้มีส่วนที่ไม่ดีนะ
<laughs> บางคน
พี่อาจจะดูแบบว่าเปิ่นแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าแต่จริงๆแล้วมันเป็น character ส่วนตัวแต่ในเรื่องจิตใจธรรมะธรรมโมเนี่ยต้องบอกว่าพี่อุ๊บเนี่ยั
ครับ ม นก็มีฮะมันก็มี
เป็นคนลงมือ
ทำและทำจริงเป็นสะพานบุญให้มันถือว่ามันอิ่มมากมันมีความสุขมันรู้สึกว่าเรานอนตายตาหลับและคนที่หลับก็คือจ่าเขาคงมีความสุขได้มีความสุขมากว่าเราในฐานะ ได้มาดูแลแม่เขาถึงอาจจะไม่ใช่ญาติกันอะไรกันแต่เราก็รู้สึกว่าผูกพันกับท่านนะฮะก็
ครับ และจากเรื่องนี้พี่อุ๊บคิดว่าพี่อุ๊บอยากจะบอกอะไรกับสังคมบ้าง
คือถึงจะบอกว่าคนเรานะฮะพี่เชื่อในเรื่องของวิบากกรรม วิบากกรรมนะเขาอาจจะมี เรื่องราวกันมาตั้งแต่ชาติอดีตภพชาตินี้เขาถึงต้องมาใช้ชดใช้กรรมก็จงแยกแยะจงพินิจพิจารณาคือการตัดสินคนอย่าตัดสินคนจาก แม่ลูกกับแม่ย่อมไม่เหมือนกันไม่มีแม่คนไหนที่อยากจะเลี้ยงลูกเป็นโจรเขาเกิดการ ถูกบังคับถูกรังแกมันก็เลยตะบะแตกเรื่องนี้เราไม่ได้สอนว่าคุณต้องชื่นชมยกย่องคนกระทำผิดเป็นฮีโร่แต่ในมุมหนึ่งของความโหดร้ายมันก็มีมุมหนึ่งของการของสิ่งที่ดีออกมาคือ กระชากหน้ากากของความไม่ดีในวงการหนึ่งออกมาตรงนี้ก็ขอถึงว่าเขาคนหลายๆคนจึงสงสารเขามันเหมือนหนังฝรั่งเลยที่แบบ โจรไปปล้นคนรวยมาให้คนจนกลายเป็นฮีโร่ประมาณนี้ฮะก็ทำให้คนรักคนสงสารฮะมันก็เป็นเคสที่แบบมันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยถึงบอกว่าทุกคนต้องแยกแยะนะฮะถึงบอกว่าในระหว่างมันเป็นเส้นบางๆระหว่างความถูกต้องกับความไม่ถูกต้อง
อืม เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุยถึงเรื่องคนอื่นมาเยอะแล้วอยากคุยเรื่องตัวเองบ้างดีกว่าว่าแล้วพี่อุ๊บเนี่ยปัจจุบันดำรงชีพด้วยสัมมาชีพทางด้านไหนบ้าง
ก็โชคดีนะครับเพราะว่าเป็นคนแรกที่บอกว่าสอนคุณอ้ำพัชราภาเดินแบบแล้วเราก็ชอบการเดินแบบนะมันเป็นอะไรนะมันเป็นเหมือนทางของเราเลยก็เปิดโรงเรียนสอนเดินแบบสอนบุคลิกภาพการแสดงที่ชื่อสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ที่น้อมจิตชั้น3บางกะปิก็โชคดีว่าทางพื้นที่ให้ฟรีมามีแอร์มีเวทีเครื่องเสียงนะฮะก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและรายได้จากการสอนก็นำไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคิดถูกมากเรียนบางที 3-4 เดือน10,000เด็กตอนนี้นักเรียน100 คนเดี๋ยวจะมีคอร์สพิเศษอีกซึ่งบางคนก็
โอ้
มาจากภูเก็ตอุดรขอนแก่นบินมาเลยบางคนเรียนหลายที่เขาอยากได้โปรไฟล์เพราะว่าเราก็จะมีคณบดีดร.สุรินทร์เมธานีซึ่งเป็นลูกชายสมบัติเมธานีมาเป็นที่ปรึกษาและมีครูชาไทย Top Model Thailand 2017 มาเป็นครูสอนเก่งมากๆนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คือมันเป็นอะไรนะมันเป็นทางของพี่อุ๊บเลยเพราะเราอยู่กับสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เข้าวงการมาเราก็สามารถนำตรงนี้จากประสบการณ์มาต่อยอดมาสอนเด็กทำให้เด็กเก่งฮะเด็ก
แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักการใช้ชีวิตด้วยเนาะว่าปฏิบัติตัวยังไงวางตัวยังไง
ฮะ เรามีการไหว้ครูเรามีการออกสถานที่ไปทำบุญกันไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วก็มีกิจกรรมเดินแบบในแต่ละเดือนซึ่งถือว่า
อืม อืม ติดต่อช่องทางไหนเลยดีกว่า
ก็Facebook พี่ตอนนี้เฟซแตกแล้วก็วิริยะพงษ์อาถรรพ์เรียนมาฮะถูกบางคน คุณแม่นั่งรถตู้มาจากนครนายกขายพริกมาบอกเก็บ1,000คุณแม่เป็นค่าครูค่าอาหารหมาแมวเห็นถึงทีเห็นคุณแม่พาลูกมามีความตั้งใจอยากจะมาเรียนขายพริกขายผักมาจากนครนายกก็เลยเก็บแค่1,000
อืม อืม
เราก็จะดูว่าคนไหนมีกำลังเราก็อาจจะเก็บ ตามตรงที่เราวางไว้แต่คนไหนที่ ยากจนก็ลดมาเขามีความตั้งใจอยากจะเรียนถือว่าเป็นการให้เขาอีกทางหนึ่ง
แล้วก็เห็นเดี๋ยวนี้ก็แบบไปเล่นละครเล่นเอ็มวง MV
ก็ รับเชิญของเอ๊ะบ้างของหมออ้อยบ้างก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นงานอดิเรกนะฮะอยู่ว่างๆมันก็จะได้มีพื้นที่ในสื่อเพราะว่าบางทีเราอยู่วงการนี้อย่างที่บอกว่าบางที
ครับ
เราอย่างเงียบหายไปคนก็ยังจดจำเราได้แต่ขอให้จดจำในสิ่งที่ดีๆไม่รักก็อย่าตำหนิก็อย่ารังเกียจนะขอให้ดูที่ผลงานให้ดูข้างในให้ดูสิ่งดีๆที่เราทำให้กับวงการบันเทิงและวงการสังคมนะฮะตรงนี้นะครับ
แล้วก็ใครหลายๆคนเนาะก็จะเห็นว่าพี่อุ๊บเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าสร้างสรรค์นะครับแล้วก็พัฒนาปลุกปั้นทำให้เกิดแบบดาวดวงต่างๆขึ้นมากมายแล้วว่าเวลาผ่านไปนะครับพี่อุ๊บก็ยังมีความดีจากภายในถ้าเกิดใครสนใจนะครับหรือว่าอยากจะไปแบบไปฝึกเดินแบบฝึกบุคลิกภาพก็ติดต่อพี่อุ๊บที่เพจของพี่อุ๊บแล้วกันนะครับเป็น Facebook เลยส่วนตัว
Facebook วิริยะพงษ์ภาษาไทยเลยฮะ
ภาษาไทยเลยนะ วิริยะพงษ์อาจหาญและที่
หาง่ายฮะพิมพ์ปุ๊บขึ้นเลยตอนนี้
คือต้องบอกว่าตัวพี่อุ๊บเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าถือจะเป็นว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะเป็นแบบว่าพวกเน็ตไอดอลเป็นผู้ที่มี
แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อใช่เหรอ
ทรงอิทธิพลอ่ะเวลาลงอะไรทีเนี่ยคนมันจะแบบเกิดเป็นกระแส
จริงเหรอ ฮะ เพราะช่วงนี้
เนาะคือแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าแม้จะอายุเยอะมาก
มันไม่เกี่ยวกับอายุนะคะ
แต่ มีความเป็นแบบโซเชียลเหมือนเด็กวัยรุ่น
ครับก็ต้องอัพแล้วก็
ก็ยังไงก็ใครเป็นคนสอนใช้มือถือคนแรกบอกเขาสิ
คุณโก้ธีรศรีโก้ธีรศักดิ์แต่ก่อนใช้อะไรโน้ตอะไรนะใช้ไลน์ไม่เป็นก็คนแรกที่ทำรายการจุดเดือดก็พี่ถือว่าเวลาในการจะโพสต์อะไรนะมันต้องมีต่อ story เรื่องราวมีที่มาที่ไปแล้วมันก็ต้องมีข้อคิดเวลาจะโพสต์อะไรพี่ถึงบอกว่าจะไม่เหมือนใครและคำพูดคำคมจากที่เราเป็นนักข่าวมันก็เลยคือยอดมันต้องเยอะนะเราก็ต้องดูว่าทำยังไงให้ยอดเยอะถ้าเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยหล่อโพสต์อย่างก็ไม่ขึ้น
อ่ะ
จริงๆเบรกหน้า
เวลาหมดแล้วอยากจะคุยกันนานๆสุดท้ายนี้ให้พี่อุ๊บ
ครับ
ฝากถึง FC ที่รักพี่อุ๊บแล้วก็ช่วยสนับสนุนผลงานหรือว่าติดตามพี่อุ๊บมาเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะหลังจากการที่แบบโอ้โหระดมพลนะฮะเรียกว่าในการที่เป็นสะพานบุญในครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะที่ มาเป็นร่วมด้วยช่วยกันในทำบุญในครั้งนี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้พี่อุ๊บก็จะสานอาสาต่อไปนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงก็ถ้าเป็นเคสที่คิดว่าอยากจะทำก็จะทำนะฮะคิดว่าคงมีโอกาสได้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆนอกจากวงการบันเทิงแล้วนะฮะกับผู้คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเราก็ทำเนาะนะตรงนี้ก็อยากจะฝากพวกดาราทุกคนโก้นะฮะถ้าว่างมากก็มาช่วยพี่บ้างก็ได้ไม่ใช่ไปกลุ่มไป
ครับ หยุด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 ช่วยเหมือนกันช่วยเหมือนกัน
ไฮโซ
<laughs> แหมสุดท้ายมาโยนขยะที่น้องเลยนะอุตส่าห์ปูมาให้ซะดี
<laughs> ก็ มารู้ว่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกงานนะเพราะไปงานฟรีก็ไม่อยากไป
โอ้ย วิริยะกำลังดีแล้วเอาเป็นว่าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเราวันนี้ขอบคุณพี่อุ๊บมากคร
<laughs> ครับขอบคุณครัับ
บ และคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถติดตามเราผ่านช่องทาง Facebook ได้ครับ Search พิมพ์ภาษาไทยนะครับว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ ธีรศักดิ์กดติดตามนะครับ Follow ตั้งค่ากระดิ่งไว้ด้วยจะได้รู้เรื่องราวว่าแขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครก่อนใครเลยทีเดียวรวมไปถึงการดูรายการย้อนหลังด้วยให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูครับแต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณวันนี้ผมโก้ ธีรศักดิ์นะครับแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ